ตัวจริงของเซนไคเซอร์แบล็กหรือโกชิคิตะไคโตะจากซีรีส์ดอนบราเธอร์นั้นเป็นใครกันแน่ จะใช่คนเดียวกับไคโตะในซีรีส์เซนไคเจอร์คนนั้นหรือเปล่า หรือจะเป็นไคโตะจากอีก multiverse หรือโลกคู่ขนาน ภายในคลิปนี้เราลองไปไขปริศนากัน เซนไคเซอร์แบล็กตัวจริงของเขานั่นก็คือโกชิคิตะไคโตะเจ้าของร้านกาแฟที่ฮารุกะหรือโอนิซิเตอร์ทำงานอยู่ เขาแปลงร่างเป็นเซนไคเซอร์แบล็กเพื่อคอยช่วยเหลือพวกดอนบราเธอร์อยู่อย่างลับๆ โดยไม่ทราบเจตนาแอบแฝงของเขาว่าตกลงมาช่วยพวกเขาทำไม และท้ายที่สุดแล้วเขาจะอยู่ฝ่ายมิตรหรือว่าศัตรูกันแน่ ซึ่งเขามีรูปร่างหน้าตาและชื่อเหมือนกับโกชิคิตะไคโตะหรือเซนไคเซอร์จากซีรีส์เซนไคเจอร์ แต่จะต่างกันตรงที่ชุดของเซนไคเซอร์แบล็กสีมันจะดูเซ็กซี่กว่าชุดของเซนไคเซอร์เวอร์ชันปกติ และ character ของไคโตะในซีรีส์เซนไคเจอร์จะดูเป็นคนเบียวๆ มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่พอมาในซีรีส์ดอนบราเธอร์กลับมีบุคลิกที่ดูสุขุมและลึกลับ ขัดกับในซีรีส์เซไคเจอร์เอามากๆอย่างกับคนละคน ซึ่งมันทำให้เหล่าแฟนๆเซนไตหลายคนสงสัยกันว่า ตกลงไอ้เซนไคเซอร์แบล็กคนนี้จะใช่คนเดียวกับไคโตะในซีรีส์เซไคเจอร์หรือว่าจะเป็นคนละคนกัน เป็นไคโตะในอีก multiverse หรือโลกคู่ขนานไปเลย หรือว่าจะเป็นไปตามที่ผมคาดเดาเอาไว้หรือเปล่าว่าไคโตะจะถูกผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้า ที่สร้างโลกคู่ขนานทุกใบสิงร่างอยู่กันแน่สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามซีรีส์เซไคเจอร์ก็คงจะงงและสงสัยกันใช่ไหมครับ ว่าไอ้พระเจ้าที่ว่านั่นเป็นใคร มันก็คือไอ้ตัวที่สิงร่างไอ้เจ้าเกเก้หุ่นนกอีกาสัตว์เลี้ยงของบอสโควัสราชาของเหล่าโทจิเทนในซีรีส์เซไคเจอร์นั่นเอง มันได้สิงร่างไอ้เจ้าหุ่นอีกาตัวนี้มาตั้งแต่ก่อนที่ไอ้เจ้าบอสโควัตจะรับเลี้ยงมันซะอีก หรือตั้งแต่ก่อนที่โลกมนุษย์กับโลกคิไคนอยจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น ช่วงหลังๆในซีรีส์พระเจ้าก็ได้ไปสิงร่างคนนู้นคนนี้ไปทั่วไม่ว่าจะเป็นสเตซี่ คุณซู กาออน มาจีน บลูน ฟริงจังกับไอ้เจ้าซอแห่งกลุ่มโจรสลัดโกซิเกอร์ และก็ไคโตะตามลำดับกันไป โดยผู้ที่ถูกสิงมากที่สุดรองจากเกเก้นั่นก็คือสเตซี่ ซึ่งในช่วงที่สิงร่างสเตซี่อยู่ มันก็ได้ย้ายฝั่งจากโทจิเทนไปอยู่กับพวกเซไคเจอร์ และทำการต่อสู้ร่วมกัน โดยแกล้งแอ๊บว่าเป็นสเตซี่ แต่ไคโตะก็รู้ไตว่านั่นไม่ใช่สเตซี่ที่เขารู้จัก ในเมื่อถูกจับได้ มันก็เลยเผยตัวจริงว่าตัวเองเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกคู่ขนานทุกใบนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นโลกคิไคนอย โลก SD โลกโจรสลัด และก็โลกทุกๆใบ เขาล้วนเป็นคนสร้างขึ้นมาทั้งหมด เขาอ้างว่าเขาอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกไคโตะและมีเป้าหมายที่จะจัดการพวกโทจิเทนให้หมดเหมือนกับพวกเขา เพราะเห็นว่าพวกโทจิเทนมันคิดจะยึดครองโลกคู่ขนานทุกใบไว้เป็นของตัวเอง พระเจ้าที่เป็นผู้สร้างเลยคิดจะลบพวกโทจิเทนให้หายไปให้หมด แล้วก็กะจะจัดระเบียบโลกขึ้นมาใหม่ซะหน่อยแล้วด้วย เลยร่วมมือกับพวกเซนไคเจอร์ และไปบุกราชวังโทจิเทนด้วยกัน และนี่ก็คือบทบาทของเขาในซีรีส์เซนไคเจอร์ แล้วทำไมผมถึงคิดว่าพระเจ้าผู้สร้างผู้นี้ เป็นคนเดียวกันกับเซนไคเซอร์แบล็กในซีรีส์ดอนบราเธอร์ล่ะ เพราะในเทเลบีเล่มล่าสุดก็ได้เผยภาพของไคโตะหรือเซนไคเซอร์กำลังเข้าเผชิญหน้ากับเซนไคเซอร์อีกคนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเขาเด๊ะๆแต่บุคลิกและท่าทางจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งพอเราไปเทียบกับอีกภาคหนึ่งของเทเลบีที่เป็นภาคของเซไคเซอร์แบล็กท่าทางการยืนนี่จะดูมีความคล้ายกันอยู่หน่อยๆและเมื่อไปเทียบกับท่ายืนของสเตซี่ที่ถูกสิงร่างโดยพระเจ้าผู้สร้างโลก ก็จะดูคล้ายกันเอามามากเลยอย่างกับเป็นคนคนเดียวกัน ยิ่งชัดเจนขึ้นไปหน่อยแล้วว่าเซไคเซอร์แบล็กอาจจะไม่ใช่ไคโตะจากอีก multiverse แต่อาจเป็นไคโตะคนคนเดียวกันกับในซีรีส์เซไคเจอร์คนนั้นนั่นแหละ แต่อาจจะถูกพระเจ้าผู้สร้างโลกคู่ขนานใช้เป็นร่าง host ในการสิงร่างก็เป็นได้ และพอได้ไคโตะมาเป็นร่าง host แล้ว เขาอาจจะไปทำอะไรในฐานะของพระเจ้าผู้สร้างและผู้เฝ้าดูโลก ไปท่องโลกนู้นโลกนี้โลกนั้นอย่างกับดีเคดจนมายังโลกของดอนบราเธอร์ และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เซไคเซอร์แบล็กมาโผล่ในซีรีส์ดอนบราเธอร์ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันอาจจะไม่ได้มาดีอย่างที่เราคิดก็เป็นได้ และถ้าที่บอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกเนี่ยเป็นเรื่องจริง เป้าหมายของมันจริงๆ อาจจะเป็นการจัดระเบียบโลกขึ้นมาใหม่อย่างเดียว โดยที่ไม่มีพวกตัวเกะกะอย่างโทจิเทนมาขวางการทำงานของมัน แต่ว่านี่เป็นแค่ทฤษฎีแรกนะ ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่าทำไมไคโตะหรือเซไคเซอร์แบล็กมาโผล่ในซีรีส์ดอนบราเธอร์นี้คือไอ้ที่โผล่ในดอนบราเธอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ไคโตะจริงๆ แต่เป็นตัวของพระเจ้าผู้สร้างโลกนี่แหละ ที่ได้จำลองกายมาเป็นไคโตะและมาโผล่ในโลกของดอนบราเธอร์ คือมันเป็นถึงระดับพระเจ้าเลยนี่นะมันก็น่าจะทำอะไรได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการสิงร่างหรือการจำแลงกายเอง คือถ้าทำทุกอย่างไม่ได้ แล้วจะเรียกตัวเองว่าพระเจ้าได้ไง ไอเซไคเซอร์อีกคนที่โผล่มาต่อหน้าไคโตะในช่วงโค้งสุดท้ายของซีรีส์เซไคเจอร์ ถ้าไม่ใช่พระเจ้าเสกขึ้นมาเอง อาจจะเป็นตัวพระเจ้าที่ก๊อปปี้หน้าตาของไคโตะและชุดของเซไคเซอร์ และนำไปดัดแปลงเป็นเซไคเซอร์แบล็กและไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไร blah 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 ในโลกของดอนบราเธอร์ ซึ่งทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน แต่ทฤษฎีไหนเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องกันแน่ ก็คงต้องหาคำตอบใน ขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์ในตอนที่ 49 หรือตอนอวสานอาทิตย์นี้เราคงน่าจะได้รู้คำตอบกันว่าเซนไคเซอร์แบล็กที่โผล่มาในดอนบราเธอร์จะเป็นไคโตะที่ถูกพระเจ้าสิงร่าง หรือจะเป็นพระเจ้าจำแลงกายมาเฉยๆอาทิตย์นี้เดี๋ยวได้รู้กัน จะว่าไปขบวนการเซนไตที่ผ่านมาแม่งอยู่โลกเดียวกันหมดเลย แต่พอมาในซีรีส์เซนไคเจอร์กลับบอกว่าอยู่คนละโลกเดียวกันซะงั้น ไม่แน่ที่อยู่คนละโลกเดียวกัน อาจเป็นเพราะพระเจ้าผู้สร้างโลก แยกโลกของเซนไตออกจากกันก็เป็นได้ ก็มันเป็นพระเจ้านี่ จะแยกโลกหรือจะรวมโลกเข้าไว้ด้วยกัน มันก็ย่อมทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้พระเจ้าผู้สร้างโลกไม่ได้มีบทบาทแค่ในจักรวาลเซนไตล่ะ ยังไปมีบทบาทในจักรวาลของไรเดอร์ด้วย ก็พอจะแถได้ว่าทำไมในหนัง crossover ของไรเดอร์พวกไรเดอร์โคจรมาเจอกันได้ยังไง ทั้งที่อยู่คนละโลกกัน ก็เพราะว่าไอ้พระเจ้าคนนี้มันเป็นคนเอาโลกของไรเดอร์มายำรวมกัน และเกิดอีเวนต์ crossover และพอจบ crossover กันแล้ว ก็แยกย้ายกันอยู่คนละโลกกันไป ถ้าทาโตเอะจะเล่นประเด็นเกี่ยวกับพระเจ้าผู้สร้างโลกคนนี้ มันอาจจะกลายเป็น one above all ของจักรวาลฮีโร่โตเอะเลยก็ว่าได้ คือจะเขียนเนื้อเรื่องอะไรก็ได้ว่าไอ้พวกไรเดอร์เจอกันได้ยังไง และไปเจอกับพวกเซนไตได้ยังไง แบบนี้โตเอะก็คงไม่ต้องหาคำอธิบายให้กับพวกคนดูแล้วล่ะ ว่าทำไมเนื้อเรื่องของไรเดอร์กับเซนไตดูมั่วซั่วโต้เหลงไม่สมเหตุสมผลมากซะเหลือเกิน ก็เพราะว่าไอ้พระเจ้าคนนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้จักรวาลไรเดอร์และเซนไตโดยเฉพาะไรเดอร์มั่วซั่วโตเหลไปหมด หมอนี่นี่แหละเป็นตัวต้นเหตุ นี่แค่สมมุติเล่นๆนะ ถ้าโตเอะจะทำจริงๆ คนดูคนมีอี้อย่างหวะ และบ่นกันว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องพระเจ้าผู้สร้างโลกผู้นี้ ก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้ง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน งั้นก็ลากันเลยดีกว่า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ